หนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยกับภาพยนตร์แอนิเมชันนั่นก็คือเสียงพากย์ครับ แน่นอนครับว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นมี character ที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเลือกน้ำเสียงของแต่ละตัวละคร มันเลยมีความสำคัญมากๆ ต่อการส่งต่อ character ให้มันเด่นชัดขึ้น และผมจะบอกว่ามีดาราหลายคนที่ถูกรับเลือกมาพากย์เสียงให้ตัวละครในภาพยนตร์แอนิเมชันเพราะว่าพวกเขามีความสามารถในการใช้น้ำเสียงสื่อสารอารมณ์ได้ดีพอๆกับการแสดงเลยครับ และบางทีการมารับบทเหล่านี้อาจจะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนั้นๆ มีรายได้ที่สูงขึ้นตามชื่อเสียงของดารา และเหล่าแฟนคลับที่มาดูด้วย ฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่ามีดาราดังคนไหนบ้างที่มาพากย์เสียงให้กับภาพยนตร์แอนิเมชันกันบ้าง กับทอล์กฟิล์มตัวละครแอนิเมชันที่ให้เสียงโดยดาราดัง ตัวอย่างที่จะนำมาให้ดูในคลิปนี้ ผมคัดเลือกจากความชอบส่วนตัว ซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ตรงกับใครหลายคนนะครับ หรือบางทีคุณเองก็อาจจะไม่รู้ว่าเสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงของใครกันแน่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกัน นายอำเภอวูดดี้จาก Toy Story หนึ่งตัวละครที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของภาพยนตร์แอนิเมชันที่เราได้เห็นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ในภาคแรกของ Toy Story ผู้ที่มีความมุ่งมั่นและมีความเป็นผู้นำสูง ไอเดียความคิดบรรเจิดสุดๆ character เด่นชัดขนาดนี้ บอกเลยครับว่าหาคนพากย์เสียงยากมาก และยิ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของภาพยนตร์แอนิเมชันคอมพิวเตอร์ ยิ่งเป็นเรื่องที่ยากเข้าไปใหญ่ โดยส่วนตัวผมคิดว่าทางทีมสร้างเนี่ยน่าจะต้องมองหาดาราที่มีความเป็นผู้นำและมีชื่อเสียงพอสมควร เพื่อที่จะมารับบทพากย์ตัวละครนี้ อย่างน้อยก็อาจจะช่วยดึงเรตติ้งของหนังให้ดีขึ้นไปอีก ผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละครับ ว่าบทนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากคุณลุงทอมแฮงค์ส character ความเป็นผู้ใหญ่ดูชัดเจนมุ่งมั่น และมีความเป็นผู้นำสูง ข้อนี้สำคัญมาก ผมว่าทีมผู้สร้างเนี่ยต้องไปดูหนังที่ลุงแกเล่นเรื่อง Saving Private Ryan มาแน่ๆ ลุงทอมให้เสียงพากย์ของวูดดี้ตั้งแต่ภาคแรกยาวมาจนถึงภาค สี่ แบบไม่มีการเปลี่ยนเลยครับ และในภาค ห้า ที่จะเข้าฉายในปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงเป็นเสียงของลุงทอมอยู่ ยืนระยะได้ยาวและสุดยอดจริงๆ กับการรับบทนี้ครับ เทอร์โบจากเรื่องเทอร์โบ หอยทากจอมซิ่งที่ต้องบอกเลยว่าใครยังไม่เคยดูต้องรีบไปดูเลยครับ เพราะว่ามันสุดยอดมากจริงๆ ถึงแม้ว่าหนังเนี่ยจะสร้างในปี สองพันสิบสาม ซึ่งก็ผ่านมา สิบ กว่าปีแล้ว แต่ภาพแอนิเมชันถือว่าทำได้ดีและลื่นไหลสุดๆ ตัวละครหลักของเรื่องนี้ก็คือเทอร์โบ เจ้าหอยทากที่ดันหนีออกมาจากสวน และไปได้พลังวิเศษจากการหลุดเข้าไปในห้องเครื่องรถ ที่กำลังจะกดปุ่มไนตรัสทำให้เจ้าหอยทากเนี่ยวิ่งได้เร็วมากๆ เร็วพอที่จะแข่งกับรถอินดี้คาร์ได้เลย อะไรมันจะขนาดนั้น ความกวนที่แฝงมาด้วยความมุ่งมั่น เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ คือจุดเด่นของเจ้าเทอร์โบ และคนที่มาให้เสียงก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคือเดดพูลฮีโร่สุดกวนของเรานั่นเองไรอัน เรโนลส์ซึ่งเขาเองก็ทำผลงานเรื่องนี้ไว้ดีมากเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เรียกได้ว่ารวมนักแสดงแถวหน้ากันมาเพียบเลย เช่นซามูเอล แจ็กสัน แรปเปอร์ชื่อดังอย่างสนูปด็อกหรือจะเป็นมิเชล โรดริเกสจากจักรวาลเรื่อง The Fast and Furious ก็มารับบทในภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกันครับ เฟอร์ดินานด์จากเรื่องเฟอร์ดินานด์กระทิงใหญ่ที่จิตใจงดงาม แตกต่างจากตัวที่ดูน่าเกรงขาม เป็นอีกเรื่องที่มีการสร้างตัวละครที่มีจุดเด่นอยู่แล้ว ให้มีจุดเด่นที่แตกต่างออกไปจากเดิม ซึ่งดูแล้วก็เป็นเรื่องยากมากเลยครับ การจะสื่อสารกับคนดูให้รู้ว่านี่คือสัตว์ที่ทุกคนเข้าใจว่ามันดุร้าย มีอารมณ์ที่โมโหง่าย ให้กลายเป็นสัตว์ร้ายที่ดูใจดี นิ่งสุขุม มีความเย็นเหมือนน้ำในลำธาร โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้คนดูเนี่ยเข้าถึงได้ เพียงเพราะการทำให้ตัวละครนี้ดูอ่อนโยน แต่มันรวมถึงน้ำเสียงด้วย และใช่ครับ คนที่จะมารับบทนี้คือคนที่ตัวใหญ่มาก ดูแข็งแกร่งดุดันจากภายนอก แต่ภายในคือคนที่อ่อนโยน และนั่นก็คือนักมวยปล้ำชื่อดังอย่างจอห์นซีนาซึ่งจริงๆแล้วจอห์นเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นและติดตลกด้วยครับ ไม่เหมือนกับภายนอกของเขาที่กล้ามโต และดูดุดันสุดๆ จอห์นซีนาเคยพูดว่าการมารับบทนี้ไม่เหมือนการทำงานในการแสดงเท่าไหร่ เพราะมันเหมือนกับชีวิตของเขาสุดๆ เพราะเขาเป็นคนที่ชอบความเรียบง่าย เลยทำให้การสื่ออารมณ์กับหนังเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากเลยครับ นอกจากนี้จอห์นเองยังเคยยกทีมมวยปล้ำไปพากย์เสียงให้ตัวละครในหนังเรื่อง Surf's Up สอง ด้วยนะครับ มีแต่คนดังๆทั้งนั้น ไปดูสปอยในช่องได้นะ มีอยู่นะ โปจากกังฟูแพนด้า แพนด้าอ้วนกวนโอยที่ไม่มีท่าทีว่าเขาจะเป็นสุดยอดกังฟูของยุทธภพได้เลย ด้วยความอ้วนขี้เกียจแถมกวนสุดๆ คือเอาง่ายๆครับ ว่ามันถูกสร้างมาให้มีจุดเด่นที่เรียกได้ว่า หาคนมารับบทยากจริงๆ เพราะเจ้าโปนั้นมีทั้งความขี้เกียจความกวนโอยแถมยังกินจุสุดๆ และก็ดูตื่นเต้นไปกับทุกอย่าง แต่ถ้าพูดไปแล้วก็ไม่เชิงจะเป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับ เพราะยังมีนักแสดงอีกคนหนึ่งที่ character เหมือนกันเปี๊ยบ เหมือนถูกลอกแบบออกมาจากกันเลย นั่นก็คือแจ็คแบล็กดาราดังตุ้ยนุ้ย ผู้มี energy สูงปรี๊ดประหลอดแตก ซึ่งเข้ากันมากๆกับ character ของตัวละครนี้ ทั้งรูปร่างลักษณะที่คล้ายกัน ความติดตลก มาดกวนแบบสุด แถมยังดูขี้เกียจอีกด้วย ก็แน่นอนครับว่าเหมือนกันเดะ และแจ็คแบล็กเองก็รับหน้าที่นี้ตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคปัจจุบันเลยครับ เป็นอีกคนที่รับช่วงได้ยาวนานมากจริงๆ แต่จริงๆ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ยังมีนักแสดงดังๆ อีกหลายคนนะครับ ที่มารับบทในตัวละครเรื่องนี้ อย่างเช่นแองเจลิน่าโจลี ลูซี่หลุย เฉินหลง ซึ่งแต่ละคนก็คงไม่ต้องอธิบายกันมากครับ เก่งสุดๆกันอยู่แล้ว แรงโก้จากเรื่องแรงโก้ กิ้งก่าขี้โม้อวดเก่งกลัวตาย คงไม่ต้องพูดถึงกับ character ของตัวละครนี้ครับ เจ้าแรงโก้ในภาพยนตร์เรื่องแรงโก้ฮีโร่ทะเลทราย เอาจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าแรงโก้เองก็ไม่ได้มีความโดดเด่นที่ชัดเจนมากนะครับ ด้วยความที่มันมีข้อจำกัดหลายอย่างของตัวละคร แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มันสุดและไม่เหมือนใคร คือขั้นตอนการถ่ายทำครับทำให้ตัวของมันเนี่ยมี character ที่ชัดเจนสุดๆ เพราะคนที่มาทำการแสดงเพื่อทำการจำลองแอนิเมชันนั่นก็คือป๋าเดฟ จอห์นนี่เดฟ นักแสดงผู้มากความสามารถและอินดี้แบบขีดสุด ด้วยความชัดเจนและทุ่มเทในการแสดง หนังเรื่องนี้ต้องถ่ายถึงสองรอบ คือถ่ายทำเอาท่าทางของคนที่รับบทจริงๆ และค่อยนำมาทำเป็นแอนิเมชันอีกรอบ เพื่อให้ได้ท่าทางและ character ที่สมบูรณ์มากๆ ใครที่อยากดูเบื้องหลัง ในช่องของเรามีเบื้องหลังให้ดูด้วยนะครับ กดเข้าไปดูได้เลย ต้องบอกว่าเรื่องนี้ป๋าแกทุ่มเทสุดๆ จนหนังแอนิเมชันเรื่องนี้จะกลายเป็น live action อยู่แล้ว เพราะเราสามารถเอาฉากที่นักแสดงเล่นกันมาดูแทนหนังได้เลย สมจริงมากๆ ทั้งอารมณ์ท่าทางใส่กันเต็มที่เลยครับ สมกับชื่อเสียงของนักแสดงเบอร์ต้นๆของโลกจริงๆ ก่อนจะจบกับคลิปนี้ผมมีหนังอีกเรื่องครับ แต่มันไม่ใช่หนังแอนิเมชันแต่เวลาได้ดูแล้วหรือได้ฟังเนี่ย มันรู้สึกดีจริงๆ เรื่องนี้เป็นหนังจากสหรัฐอเมริกา นักแสดงก็เป็นฝรั่งนี่แหละครับ แต่ผมเนี่ยดันติดใจเรื่องนี้ตรงพากย์ไทย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะหนึ่งในนักแสดงของเราได้พากย์เสียงให้ตัวละครในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งมันติดหูผมมาก หนังเรื่องที่ว่าก็คือเอรากอนกำเนิดนักรบมังกรกู้แผ่นดิน เมื่อปี สองพันหก ทีมพากย์เสียงก็มีหลายท่านครับ แต่ผมก็มาสะดุดอยู่กับคนคนหนึ่งเพราะเธอเป็นนางเอกสวยราวนางฟ้า และเธอได้รับบทพากย์เสียงของตัวเอกของเรื่องอย่างซาเฟียร่า มังกรสาวตัวสุดท้ายที่มีนักรบคู่มังกร เป็นเสียงมังกรที่น่าฟังมากๆเลยครับ และนางเอกคนนั้นก็คือ คุณแพนเค้กเขมนิจจามิกร ซึ่งเธอเองก็ทำมันออกมาได้ดีเลยนะครับ แต่แอบเสียดายที่บทพูดของตัวละครนี้มันน้อยไปหน่อย และอีกอย่างหนังทำเรื่องราวไว้ให้มีภาคต่อ แต่รายได้มันก็น่าผิดหวัง จนทำให้เราคงไม่ได้ดูภาคต่อแล้วแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีดาราคนไหนในดวงใจของใครที่มารับบทในหนังแอนิเมชันบ้างหรือเปล่า อย่าลืมนะครับว่ายังมีอีกหลายคนที่มารับบทให้กับหนังแอนิเมชันแต่ที่เลือกมาคือที่ผมชอบเท่านั้น และไม่ได้จัดอันดับว่าชอบใครมากกว่ากันด้วย เพราะปนๆกันไปเพื่อความเท่าเทียม และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ Subscribe เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราทำคลิปดีๆต่อไป อย่าลืมไปดูหนังทั้ง ห้า เรื่องนี้แบบเต็มๆด้วยนะครับ แล้วมาเล่าให้ฟังด้วยว่าฟังเสียงแล้วเป็นยังไงบ้าง ทอกับฟิล์มขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม และหวังว่าเราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะครับ